สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะจากเกรียงไกรฮาร์ดแวร์สกลนครนะคะพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ EP 3 นะคะพบกับผู้จัดการสุดหล่อนะคะพี่เอ
ครับผมนะครับใน EP นี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องนะครับ สีที่เราจะใช้ดูแลปกป้องไม้ในช่วงหน้าฝนแบบนี้
ค่ะ
เราจะใช้สีแบบไหน นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกัน
อ่า
นะครับ นั่นก็คือนะครับที่เราเรียงอยู่บนโต๊ะนี้ คือนวัตกรรมแห่งสีทาไม้ในยุคปัจจุบันยุค New Normal อย่างแท้จริงก็คือ WOODTECT Hybrid WoodGuard นั่นเองครับคุณโมด
ครับผม นี่
โอ้หลุดแล้วทำไมต้องเป็นวูดเทคไฮบริดวูดการ์ดคุณโมด
ตัวนี้นะครับคือด้วยยูริเทนตอนนี้มีข้อจำกัดนะฮะ
ค่ะ
ยูริเทนท้องตลาดทั่วไปที่เรามีจัดจำหน่ายอยู่ในแต่ละที่นะครับก็คือจะใช้ได้งานเฉพาะงานภายในครับ
อ๋องานภายในตัวนี้ใช้ภายนอกได้เหรอคะ
ใช่ครับ ใช่แล้วตัวนี้ครับนอกจากใช้งานภายนอกได้แล้วเนี่ยยังรองรับเรื่องงานผนังแล้วก็งานพื้นนะครับเรียกได้ว่าครบวงจรครับในแกลลอน
งานพื้น
ในกระป๋องเดียว
เดียว
ในกระป๋องเดียวงานที่มีความชื้นทาได้ไหมคะ
นะครับ ได้ครับได้ครับก็ความชื้นเนี่ยจริงๆกับไม้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์แบบไม่ว่าจะความชื้นเขาไม่ควรเกิน 14% นะครับ
14% นะคะก็คือ
14% นะครับดังนั้น
และที่สำคัญตัวนี้เรามาพร้อมนวัตกรรมเรื่องการแห้งไว นะครับตัวรองพื้นของเขาเนี่ยนะครับแห้งภายใน 20 นาทีเนี่ยสามารถ
ให้ภายใน 20 นาที
ใช่ครับตัวรองพื้นนะแห้งภายใน 20 นาทีนี้สามารถทาทับได้แล้วตัวทับหน้า
อ๋อ
แล้วตัวทับหน้าเนี่ยนะครับทาทั้งหมด3เที่ยวใช่ไหมฮะแห้งต่อเที่ยวเนี่ยประมาณ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้น
2-3 ชั่วโมงก็แสดงว่างานจบเร็วแล้วคำว่าไฮบริดก็คือเป็นลูกผสมระหว่างสีย้อมไม้กับยูรีเทน
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อ่า
ต้องเกริ่นอย่างนี้ฮะก็คือหลายคนอาจจะรู้จักคำว่าไฮบริดงานซอเลอาจจะเล็งๆรถไฮบริดไว้
ไฮบริด ใช่ใช่
ไฮบริดก็คือเรียกว่าถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยมันจะเป็นการผสานพลังงานสันดาปก็คือน้ำมันที่กำลังบ่นว่าแพงเนี่ยฮะ
ค่ะ
กับ เขาเรียกแบตเตอรี่ไฟฟ้าทำงานร่วมกันทำให้รถเคลื่อนที่
ค่ะ
เมื่อเรามาใส่ในสี WOODTECT Hybrid WoodGuard เราเอาเทคโนโลยีข้อดีของสีย้อมไม้
ค่ะ สีย้อมไม้
มาผนวกกับตัวยูริเทน
ยูรีเทนยูรีเทนมีความเงาความแกร่งทาพื้นสีย้อมไม้ก็คือ
นะครับ ทนทาน
เป็นงานที่ทากับ
ภายนอกได้นะครับมันให้ตัวตามไม้ยืดหดตัวตามไม้ได้ดี
บนภายนอกได้แต่ ใช่ แต่ความแข็งความแกร่งจะไม่สู้ยูรีเทนตัวนี้เป็นลูกผสมระหว่างสองตัวเข้าไปแล้วก็หลักการก็ทาง่ายใช่ไหมคะเพราะว่าแห้งเร็ว
ใช่ ถูกต้อง ทาง่ายเหมือนสีย้อมไม้แต่ทาแล้วได้
ค่ะ
feel ได้อารมณ์เหมือนยูริเทนครับซอ
อ๋อทาง่ายเหมือนสีย้อมไม้ได้ feel ได้ลมเหมือนยูรีเทนแล้ววิธีการทานะคะเราเตรียมขั้นตอนแบบไหนคะคุณโมดเพราะว่าเราเห็นบริษัทออกมานะคะแต่ก่อนจะมีเป็นตัวสีใสใช่ไหมคะสีใสแล้วก็มีสีต่างๆแล้วก็จะเป็นตัวเนื้อสีที่ทาทับอีกทีหนึ่งเพื่อจะย้อมสีแต่ตอนนี้เรามีทั้งสีใสแล้วก็สีที่ย้อมแล้วก็ตัวสีจริงก็จะเป็นสีเข้มต่างๆซึ่งเฉดสีที่เป็นรองพื้นมีกี่เฉดสีแล้วก็สีจริงมีกี่เฉดสีค่ะ
ครับผม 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 โอเคครับผมขอเท้าความก่อนแต่ก่อนเราอาจจะมีตัวนวัตกรรมที่เป็นตัวสีใสอย่างเดียวนะครับก็คือมีรองพื้นใส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับกับตัวทับหน้าแบบ
ครับหน้า
ค่ะ
เงากับแบบด้านนะครับ
ที่เป็นสีใส
ใช่ครับเรามีแค่3
ค่ะ
SKU นะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเรามีค่อนข้างหลากหลายนะครับเอาถึงตัวรองพื้นก่อนนะ
ใช่
ตัวรองพื้นเนี่ยเรามีสีใสนะครับก็คือ WW 5000 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีรองพื้นแบบมีสีนะครับจะเป็น
ค่ะ
WW 5101 ถึง 5104 ฮะ
ค่ะ
ต่างกันยังไง 101 102 103 104 สังเกตครับเบอร์เดียวกับสีย้อมไม้ Woodtech
อ๋อ
นะครับเราล้อกันเลยซึ่งตัวนี้คือเป็นตัวรองพื้น
อืม
จุดเด่นของตัวรองพื้นอย่างที่ผมเคยแจ้งเรียนไปแล้วก็คือการแห้งไวนะครับภายใน 20 นาทีแล้วก็สามารถทาทับได้แล้วที่สำคัญนะฮะรองพื้นแบบมีสีนะฮะผมให้ดูเลยรองพื้นแบบมีสี
อืม แบบมีสีซึ่งบางคนจะไม่เข้าใจว่า
นี่ รองพื้นแบบมีสี
101 102 103ถ้าจะพูดเป็นเฉดสีก็คือสีใสสีมะฮอกกานีใช่ไหมคะ
ใช่ ครับผม
สีสักมะฮอกกานีแล้วก็วอลนัทแล้วก็สี่เฉดสี
อ่ะ นะคะค่ะ
ครับ
ขายดีของสีย้อมไม้วูดเทคอยู่แล้ว
อันนี้คือเป็นแผ่นไม้ที่มีรองพื้นแบบมีสีนะไอ้ที่ผมยกโชว์นี่คือเป็นตัว
ค่ะ
5104 จะเป็นตัวรองพื้นสีมะค่านะครับสังเกตนะคุณผู้ชมนะครับรองพื้นเพียงหนึ่งเที่ยวนะครับเห็นสีไหม
ค่ะ ใช่เปลี่ยนเฉดสีเข้มมาก
เข้มมาก อารมณ์ที่เราทำตรงนี้เลยเนี่ยของบริษัทก็คือทาเพียงหนึ่งเที่ยวรองพื้นแบบมีสีเนี่ยได้เหมือนการทาสี3เที่ยวฮะก็ตัวนี้
อืม
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าจะใช้รองพื้นแบบใสหรือรองพื้นแบบมีสีนะครับให้คุณผู้ชมตัดสินใจอย่างนี้ถ้าคุณผู้ชมได้ไม้มานะครับถ้าไม้ค่อนข้างสีสวยสีไม่มีความแตกต่างในแต่ละแผ่นที่คุณผู้
ทาเพียงเที่ยวเดียวครับผม ดูฮะ
อืม
ชมใช้งานเพราะว่าการทำงานไม้คุณผู้ชมทราบอยู่แล้วมันต้องแผ่นต่อแผ่นไปเรื่อยๆนะครับเหมือนลักษณะคุณโมดเนี่ยมันก็จะเป็นเข้าลิ้นนะครับ
ใช่
หรือจะเป็น
ก็จะแม้กระทั่งใบเขาเรียกมาซ้อนกัน
ไอ้นี่ที่โชว์ที่จะเป็นตัว 5104 นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม
เป็นตัวรองพื้นนะ
ใช่
ฮะเห็นป่ะทารองพื้นเที่ยวเดียวนะเหมือนสีแบบขึ้นมา3เที่ยวเลยท่านผู้ชม
ตามเที่ยวตัวนี้ก็คือประหยัดก็
ครับ
ใช่
คือเทคนิคง่ายๆแต่ก่อนเราทายูเทนเวลาเราลงเราต้องยอมเนาะมันเสียเวลาแต่ตอนนี้วูดเทคเขาออกมา
ใช่ใช่ เป็นนวัตกรรมมาซอตัวนี้นะครับ
เป็นตัว ย้อมในตัวครับ
ออกมาย้อมไม้ในตัวทาหนึ่งเที่ยวก็จะทำให้สีเข้มขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเราชอบเราสามารถทาซ้ำอีกรอบนึง
ที่สำคัญแห้งไวด้วยแห้งไวด้วย
ใช่
แล้วก็ทาด้วยสีใสหรือสีด้านทับได้เลยไม่ยุ่งยากแต่ทีนี้บางคนเขาไม่อยากจะย้อมเขาอยากได้สีสดๆไปเลย
ครับ
เราก็จะมีสีจริงด้วยเนาะเราลงรองพื้นเสร็จแล้วเรา
สีใส
ครับผม
ก็เอาสีใสเข้า
ครับผม
ใช่ครับ
ครับผมเน้นย้ำตัวรองพื้นอีกทีนะครับตัวรองพื้นแบบมีสีนะก็คือ4ตัวนะครับแบบมีสีนะเน้นย้ำนะครับทาเพียง1เที่ยวเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะครับอย่าทา2ถึง3เที่ยวไม่ต้องทาเที่ยวเดียวเพราะว่าสีมีอารมณ์เข้มอยู่แล้ว
นะครับ
อ่านอกจากว่าเขาอยากได้เข้มจริงๆ
นะฮะ ถ้าอยากได้เข้มจริงๆทำยังไงใช้ตัวสีย้อมไม้วูดเทคครับเช่นใช้ตัวรองพื้นตัวมาค่าใช่ไหม5104ก็ใช้สีย้อมไม้วูดเทคชนิดเงา WG 104นะครับทาทับ เพื่อเป็นอีกเที่ยวหนึ่งเป็นเหมือน4เที่ยวอารมณ์ทา4เที่ยวแค่นั้นเองแล้วเราก็ค่อยทาตัววูดการ์ดชนิดเงานะครับตัว5500ทับอีก3เที่ยวครับ
ตัวนี้ถ้าเราใช้สีย้อมไม้วูดเทคมันจะเป็นกรณีที่เราทาผนังใช่ไหมคะคุณโม่แต่ถ้าเกิดว่าเราทาในพื้น
ใช่ครับ
เราจะใช้ตัว
ได้เหมือนกันนะเพราะว่าคือตอนนี้ตัว
WD ครับอันนี้
Woodtech นะครับโอเคแหละด้วยเฉดตัว WG เนาะมันเป็นงานผนังอย่างที่เราทราบกันนะครับแต่ถ้าเป็นงานพื้นล่ะท้ายที่สุดแล้วครับท่านผู้ชมเราต้องใช้ตัว
ค่ะ
Woodguard ทาทับเป็นเที่ยวสุดท้ายอยู่แล้ว3เที่ยวใช่ไหมยังไงมันรองรับการเหยียบย่ำอยู่แล้วฮะคุณลูกค้าชอบสีโทนสี WG ตัวไหนทาเป็นเลยนะฮะตัวนี้นะครับยังไงก็ได้รับการปกป้องจากตัว Woodguard เที่ยวสุดท้าย
ครับ ก็คือนะครับในกรณีที่ต้องการย้อมสีนั่นก็คือถ้าอยากให้สีไม้ไปในโทนเดียวกันครับคุณโมดกับคุณซอเลนะครับให้มันสีใกล้เคียงกันทั้งผืนทั้งผนังหรือแม้กระทั่งงานพื้นก็ย้อมสีได้แต่ถ้าเกิดไม้สวยอยู่แล้วอย่างที่ซอเลบอก
ค่ะ ใช่ไม้สวยอยู่แล้วไม้เราสวยอยู่แล้วเราไม่ต้องการย้อมสี
สีใสเลย
สีใสเลยทีนี้สีใสมันก็จะมีรองพื้นสีใสใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
รองพื้นเราทาหนึ่งรอบใช่ไหมคะ
ถูก
หนึ่งเที่ยวครับ
พี่เอ
ต้องครับ
ทาหนึ่งรอบเสร็จแล้วก็สีจริงเราทากี่รอบคะ
อีก3เที่ยว
อีก3 เที่ยวแล้วก็ขั้นตอนการเตรียมสีก็จะเหมือนกับขั้นตอนในการทายูรีเทนใช่ไหมคะก็
นี่ทางด้าน ทางนี้ฮะทาง เหมือนกันเลยนี่
ใกล้เคียงกัน
คือ ขัดเปิดผิว
ใช่ครับ
เสร็จแล้วเวลาเราจะซ่อมเราก็ลงรองพื้นก่อนแล้วค่อยมาปิดด้วย wood filler
ใช่ครับ
แล้วระยะเวลาในการที่จะรอทาสีจริงต่อไปประมาณกี่นาทีคะ
2-3 ชั่วโมงนะฮะต่อเที่ยวนะฮะตัวทับหน้า
2-3 ชั่วโมงต่อเที่ยวตัวรองพื้นใช้ทินเนอร์อะไรคะพี่เอ
ครับผม นี่ตัวทีนี่ตัวทินเนอร์ตัวนี้เลยครับพี่ ตัวหนึ่ง
ตัวนี้ครับตัวนี้ครับ
ค่ะทินเนอร์เป็นตัวสำคัญนะคะเพราะว่าถ้าเราใช้ทินเนอร์มันก็จะสวยแต่ถ้าทินเนอร์บางตัวมันแห้งเร็ว
WT 500
เราผสมไปมันจะเป็นก้อนซึ่งทินเนอร์ตัวนี้มันจะเป็นตัวเดียวกับทินเนอร์ที่ผสมสี
ฮีโร่ลัสเทค2
ทีโร่
ไฮโดรเทค
in
และทิ
เป็น
1 นะครับ
2 in 1
ทินเนอร์ในกลุ่มสีแห้งเร็วนะครับผม
ในกลุ่มสีแห้งเร็ว
จะเป็นนวัตกรรมตัวล็อกแห้งเร็วนะครับก็เลยต้องใช้เป็นตัวทินเนอร์สูตรนี้เพราะเราวิจัยมานะครับตัวนี้ค่อนข้างเหมาะนะครับ
ค่ะ ค่ะตัวนี้
ตัว WT 500 เลยกรณีลูกค้าไม่มีตัว WT 500 ใช้อะไรได้ล่ะนะครับก็คือ 9951 ฮะ
9951 ที่ใช้กับเทมเกรสใช่ไหมคะ
ตัวทินเนอร์ ใช่ครับทินเนอร์ของเทมเกสก็ใช้ได้ครับ
เดี๋ยวโชว์กระป๋องหน่อย
เดี๋ยวพี่เอจะโชว์กระป๋อง
นะครับ
เดี๋ยวกระป๋องเราจะขึ้นในไลฟ์ให้ดูนะคะ
เดี๋ยวขึ้นอยู่ข้างล่างนะฮะขึ้นให้
อยู่ข้างล่างนะคะก็คือตัวเป็น 9951 เพราะว่าตัวรองพื้นเป็นตัวที่แห้งเร็วเราใช้ทินเนอร์
ใช่ ใช่ แล้วถ้าลูกค้ามาซื้อของที่ร้านไม่มี
ตัว ค่ะ
WT 500 ไม่มี 9951 ใช้อะไรได้ล่ะทินเนอร์ 3A ครับแต่ขอเกรดพรีเมียมหน่อย
ต้องเป็นเกรดพรีเมียมใช่ถ้าเป็นเกรดทั่วไปเป็นเกรด
เกรดพรีเมียมหน่อย
2A อาจจะทำให้มัน
มันไม่เข้ากัน
การละลายไม่เข้าแต่ท้ายที่สุดดีที่สุดควรจะใช้ตามผลิตภัณฑ์
ใช่ คอนเซ็ปต์เลย WT 500 นะฮะตัวนี้นะครับ
ของเขา ค่ะ ทาหนึ่งรอบเสร็จแล้วเราทาสีจริงทีนี้สีจริงอ่ะตอนนี้ ได้ข่าวมาว่าออกเป็น
ใช่ครับ
สีในตัวด้วยใช่ไหมคะมีเฉด
มีเฉดสี
มีแบบมีเฉดสีในตัวเลยนะครับนี่
สีใช่ไหมคะ ซึ่งมีกี่สีคะคุณโมดบอกเป็น
มี 4 เฉดเหมือนกันเลยนะครับ
เป็นสีอะไรคะไม้สัก
สีไม้สักนะครับก็คือสีไม้มะฮอกกานีสีไม้พอนัทแล้วก็สีไม้มะค่า
ค่ะ สีไม้มะค่า
รหัสนะฮะแล้วก็จะขึ้นต้นด้วย WW 3101 เห็นไหมฮะ101 อีกแล้วเห็นไหมก็คืออิงตามสีย้อมไม้วูดเทคเลย
ค่ะ อิงตามชื่อสีย้อม
ครับ
แค่มีเลข 3 นะครับเป็นตัวทับก็คือว่าเป็นตัวทับหน้าเนาะในการจำนะครับ
ไม้วุฒ ใช่ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่จำก็แค่มาบอกว่าต้องการตัวไฮบริดวูดการ์ดที่เป็นเฉดสีสีไม้สักเราก็จะจัดให้
สีไม้สัก จัดให้
ทีนี้ตัวทินเนอร์ก็สำคัญตัววูดการ์ดตัวนี้มันจะแห้งช้ากว่าใช่ไหมคะ
ครับ ตัวทับหน้าจะแห้งช้ากว่า
ใช่ครับ
ตัวแห้งช้าทับหน้ามันจะแห้งช้ากว่าเนาะทีนี้ทินเนอร์ก็ใช้เป็นทินเนอร์ P
ครับ 400 เท่านั้นนะฮะ
400ซึ่งเป็นทินเนอร์ตัวเดียวกันกับสีย้อมไม้
สีย้อมไม้วูดเทค
ก็ตัวเวลาเราใช้ใช่ไหมคะพี่เอคือเราใช้ผลิตภัณฑ์ถ้าเราใช้ทินเนอร์ตามที่เขาแนะนำมามันจะทำให้งานสวย
สวยใช่ครับ
ใช่ครับ
บางตัวมันแห้งช้าบางตัวแห้งเร็วถ้าเกิดว่าเราใช้ทินเนอร์
ไม่มีปัญหาด้วย
ไม่ตรงเนาะมันอาจจะทำให้สีมันย่น
ครับ
แล้วทีนี้ลูกค้าต้องการทาพื้นต้องการทาผนังในชุดเดียวจบเราจะแนะนำให้ใช้
นี่แหละฮะวูดการ์ด
ไฮบริดวูดการ์ด
ตัวนี้แหละ
นี่ครับ
ซึ่งไฮบริดวูดการ์ดนี้จะมี
เยอะมาก
ความแห้งมีเร็วแล้วก็เงากว่าสีย้อมไม้
เน้นเลยเรื่องแห้งเร็วแล้วก็มีความวาวแบบยูรีเทนขึ้นมา
เนื้อฉ่ำใกล้เคียงกับ
ใช่
ที่สำคัญนะซอยูรีเทนเป็นยูรีเทนที่ทาภายนอกได้ด้วย
ยูเท
อ๋อทาภายนอกได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
ครับ
ทนการเหยียบย่ำทนแดดทนฝนตัวนี้เลยครับเพราะว่ายูรีเทนโดยทั่วไปนะซอตามท้องตลาดอ่ะมันจะทาภายนอกแบบโดนเหยียบย่ำเต็มๆโดนแดดเต็มๆก็ไม่ได้มันจะหลุด
ใช่ นานๆไปมันจะหลุดมันจะลอกแต่ตัวนี้มันจะมีการ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ เรียกว่ามันมีความยืดหยุ่นใช่ครับ
ยืดหยุ่นนะคะก็เป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งที่เวลาลูกค้าหรือเจ้าของบ้าน ต้องการได้อารมณ์แบบว่าทาพื้นเงาเงาสวยๆแต่อยากได้เป็นสีต่างๆนะคะเราไม่ต้องเอาสีย้อมไม้ทาเหมือนเดิมแล้วมันรอเป็น2-3 อาทิตย์ตัวนี้
ใช่ ครับ
ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเฉดสีตามที่คุณต้องการแค่คุณลงรองพื้นเสร็จแล้วก็ทาจริงสีจริง3รอบ
ถูกต้อง
ก็จะทำให้งานออกมาสวยวิ้งอีกหนึ่งนวัตกรรมดีๆใช่ไหมคะแล้วทีนี้พี่เออยากจะให้เคล็ดลับอะไรไหมคะที่ว่า
ใช่ครับ เดี๋ยว
ลูกค้า
อันนี้จะเติม
จะตัดสินใจซื้อแล้วแต่ทีนี้ยังลังเลว่ามันมีข้อดีอะไรทำไมฉันต้องใช้
ครับ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นงานไม้แล้วโดยเฉพาะไม้ภายนอกนะแน่นอนฮะผมว่า70-80% เนี่ยเคยใช้สีย้อมไม้หรือใช้สีย้อมไม้สูตรน้ำมันหรือสูตรน้ำก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
มีความคุ้นชินกับระบบนั้นก่อน
ค่ะ
คราวนี้ในการที่จะใช้ตัว WOODTECT Hybrid WoodGuard เนี่ยเอาไปเสริมเติมเต็มได้ยังไงตัวนี้มันจะทำให้เป็นงานที่เรียกว่าทำให้ไม้เก่าดูเหมือนใหม่
ค่ะ
ถ้าสีคุณผู้ชมยังสวยอยู่นะครับยังไม่ได้ลอกล่อนซีดจางจนเกินไปนะครับสามารถจะเอาตัว
ค่ะ
Hybrid WoodGuard เนี่ยไปทับสีงานไม้เดิมของคุณผู้ชมได้ทั้งภายนอกและภายใน
ใช่ ใช่
นะครับเพราะว่ามันแห้งไวแล้วก็ให้เนื้อที่ฉ่ำดังนั้นงานไม้ของคุณจะดูสวยทำงานง่ายๆแบบ DIY แบบนี้ก็ WOODTECT Hybrid WoodGuard
เอ๊ะพี่เอแล้วถ้าเป็นไม้เก่าอ่ะพี่แบบสีมันเริ่มเสื่อมสภาพแล้วเริ่มมีหลุดลอกบางส่วนแล้วให้ทำยังไงพี่
ใช่ครับ อย่างกรณีอย่างนี้นะครับ ถ้าเราสามารถจะขัดเปิดได้แล้วเลือกใช้เป็นระบบ Hybrid WoodGuard ที่แบบมีสี นะครับก็สามารถจะทำได้เช่นกันนะครับก็คือสามารถจะเลือกได้ตั้งแต่รองพื้นแบบมีสีนะครับหรือทับหน้าแบบมีสีแล้วแต่ความสะดวกนะครับถ้าลอกใหม่เนี่ยก็คือเริ่มรองพื้นก่อนเลย
ครับผม
นะครับ1เที่ยวแล้วก็ทับหน้าอีก3เที่ยว
อ๋อคือแล้วถ้าลูกค้าไม่สะดวกขัดไม่เลยเราก็มีตัวน้ำยาลอกสีพร้อมบริการคุณลูกค้า
ถูกต้องนะครับใน
นะครับก็คือตัว PR 100นะครับเน้นย้ำน้ำยาลอก่สีตัว
ใช
PR 100นะฮะเหมือนที่ตอนคลิปก่อนหน้าที่เรา
ใช่ใช่
ใช่
ได้แจ้งไปนะฮะ
เดี๋ยวในคลิปก็จะดูว่า น้ำยาลอกสีตัว PR 100ของ Woodtech เขาใช้ง่าย
ใช้ง่ายเรามีขั้นตอน
นะครับ
แล้วที่ทำนะวิดีโอเนาะเป็นพิมพ์เกตอ่ะซึ่งเป็นเจ้าแห่งยูริเทนอ่ะ
ให้ ลงในคลิปให้แล้วนะคะ ใช่ ค่ะ
หลุดอ่ะแบบเห็นไหมเกียงแฟะปาดง่ายๆเลย
ครับ
ซึ่งแบบไม่น่าเชื่อนะครับต้องยอมรับเลยว่าถ้าเป็นยูริเทนที่แบบมีความแข็งมากๆบางครั้งมันลอกแค่รอบเดียวอาจจะไม่หมดไม่เกลี้ยง
ใช่
ครับผม
แต่เนี่ยคือปาดปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด นะครับหลุดโอ้โหไม่น่าเชื่อเมื่อวานนะซอก็เห็นน้อง Amazing มากโอ้โห
หลุดทันที ใช่ใช่ใช่เห็นก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าเรามีงานไม้เก่าๆงานเฟอร์นิเจอร์เก่าๆบวกทั้งเราอยากทาปาเก้ใหม่ เราไม่อยากเสียตังค์เลือกอะไรให้ยุ่งยากแล้วเราอยากเปลี่ยนเฉดสีเฉดสีเดิมอาจจะเป็นไม้สักแบบนี้นะคะเรียบๆ
ครับ
ครับ
ตัวนี้นะคะแต่ทีนี้เราทาใหม่เราอยากได้สีมันสดใสแบบนี้นะคะ
ก็ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันครับ
ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้กับงานปาเก้เก่าๆแล้วเราไม่ลอกสีเราจะขัดออกแล้วพี่เอแนะนำว่าขั้นตอนต่อไปทำยังไงคะ
ครับ ถ้าเป็นปาเก้นะฮะ
อืม
ถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์เก่าใช้ระบบไฮบริดวูดการ์ดได้แต่ถ้าเกิดเป็นปาเก้ก็ย้อมสีสามารถจะเลือกใช้เป็นพวก
ค่ะ
shellac แบบมีสีก็ได้แล้วก็ทับยูริเทนก็ทับงานปาเก้ภายในนะครับเมื่อกี้ซอเลบอกถึงงานส่วนอื่นๆที่ไม่ใช่ปาเก้เป็นเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้
ค่ะ ใช่ เป็นเฟอร์นิเจอร์
ก็ขัดสีเก่าออกถ้าทำได้นะครับขัดออกให้หมดหรือใช้น้ำยาลอกสีอย่างที่คุณโมดบอกแล้วก็ใช้ระบบที่เรียกว่า WOODTECT Hybrid WoodGuard มาย้อมทำสีได้นะครับซึ่งก็จะเป็นระบบแห้งไวแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ
ตัวนี้ก็คือเหมาะสำหรับในการที่จะทาเฟอร์นิเจอร์
ใช่ครับแล้วก็งานไม้ภายนอก
แล้วพื้นปาเก้งานไม้ที่ยังไม่มีการทาสี
ครับ
ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่างานไม้ตัวนั้นเราทาอยู่ที่เห็นแล้วเราจะไม่แนะนำหรือเปล่าคะเพราะว่ามันมีผลต่อการทำปฏิกิริยากันใช่ไหมคะถามว่าใช้ได้ไหมไม่แนะนำ
ใช่ครับไม่แนะนำ โดยเฉพาะถ้าเกิดเราอยากจะลองพื้นตัวไฮบริดวูดการ์ดและจะทับด้วยยูริเทนเนี่ยนะณวันนี้ยังไม่แนะนำนะครับเพราะว่าด้วยตัวเคมีที่มันต่างกันอาจจะมีผลต่อการก่อยึดในระยะยาวได้
ยังไม่แนะนำ ใช่ก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเราทำเฟอร์นิเจอร์แต่ถ้ายังไม่ได้ทาสีอะไรทั้งสิ้น
นะครับ ครับ
เราสามารถทา ไฮบริดวูดการ์ดตัวนี้ทั้งระบบได้นะคะ
ทั้งระบบได้ ครับ
กรณีที่ว่าเราจะทาปาเก้ปาเก้นั้นยังไม่ทาสีเราทาได้ทั้งระบบแต่ถ้าเกิดว่าตัวปาเก้ตัวนั้นทายูริเทนไว้แล้วเราจะไม่แนะนำเพราะว่ากลัวว่ามันจะกัดกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องแยกเป็นสองงานถ้างานตัวใหม่สามารถทาได้เลยทั้งระบบแต่ถ้างานตัวเดิมสีเดิมซึ่งเคยทาสีย้อมไม้ไว้แล้ว
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
ไม่ต้องลอกสีไม่ต้องแค่เปิดผิวก็สามารถทาได้แต่งานตัวเดิม
ใช่ครับ
ทาด้วยยูรีเทนเราจะไม่แนะนำ
เอาตัวไม่แนะนำให้เอาวูดการ์ดไปทับบนยูรีเทน
ใช่หรือยูรีเทนไปทับวูดการ์ดเพราะว่ามันเป็นตัวคนละระบบแต่ถ้าเกิดว่าตัวเดิมเฟอร์นิเจอร์เดิมเป็นตัวที่ทาด้วยสีย้อมไม้ก็สามารถทาได้เนาะเพราะว่าทินเนอร์มันก็จะเป็นตัวเดียวกันแล้วก็
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
เวลาเราลงรองพื้นทินเนอร์ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งแห้งเร็วตัวนี้ก็คืองานจบเร็วสามารถย้อมเฟอร์นิเจอร์ย้อมผนังข้างนอกได้หมดใช่ไหมคะพี่เอ
ครับ ถูกต้องครับผม
ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่เป็นลูกผสมระหว่างสีย้อมไม้กับยูรีเทนซึ่งเราเรียกว่าอะไรคะ
ถูกต้อง
WOODTECT Hybrid WoodGuard นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ผมว่าจะมีส่วนเรื่องขยายด้วยว่าตอนนี้เรามีซีรีส์ออกมาเยอะเนาะรองพื้นมีทั้งแบบใสกับแบบสี
ค่ะ
กับตัวทับหน้าที่มีทั้งแบบใสกับแบบสี
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจะตัดสินใจเลือกยังไงนะฮะผมจะให้ดูถึงความแตกต่างนะครับ
ค่ะ เลือกตามความชอบสีใช่ไหม
นะครับอันดับแรกนะฮะเลือกตามความชอบสีแบบซอฟถูกต้องเลยฮะ
เฉดสีเฉดสีก่อน
เฉดสีก่อน
เอาเฉดสีก่อน คุณลูกค้าชอบเฉดสีก่อนนะว่าชอบเฉดสีไหน ถ้าคุณลูกค้าชอบเฉดสีวอลนัทผมยกตัวอย่างวอลนัทนะฮะคุณลูกค้านะครับขออนุญาตซอฟช่วยถือ
เดี๋ยวถือให้นะคะถือป้ายประมูล
สองแผ่น โอเคป้ายประมูลนะฮะ
ถือป้ายประมูล
เห็นไหมฮะเห็นไหมทั้งสองฝั่งนะเห็นนะ
สเลดชับเลย
เห็นนะ
ค่ะ
โอเค ฝั่งนู้นคือรองพื้นแบบมีสีนะฮะทางซ้ายมือเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ผมบอกไปแล้วว่าตัวรองพื้นแบบมีสีคืออารมณ์ทาเพียงเที่ยวเดียว
ค่ะ
ได้สีเหมือนทา3เที่ยวใช่ไหมครับลูกค้าทาตัวเงาทับอีก3เที่ยวจบเลย เป็นเฉดสีนี้ แต่เราออกเป็นสินค้าตัวนี้ออกมาที่เป็นแบบวูดการ์ดแบบมีสีเพื่ออะไรนะฮะบางทีอะเฉดสีที่ออกมาไม่ตรงตามความต้องการลูกค้า
มันไม่โดนใจ
มันเข้มไปนะเข้มไปสำหรับลูกค้าบางท่าน
ค่ะ
เราเลยตอบโจทย์ว่ามันเป็นตัวทับหน้าแบบมีสีออกมาเพื่อที่อะไรเราสามารถคุมเรื่องสีได้ครับซอ
คุมความเข้ม
ค่ะ
สังเกตนะเที่ยว 1เที่ยว2เที่ยว3นี่สีวันนั้นเหมือนกันนะ
ค่ะ ใช่
เห็นไหมสีเข้มเริ่มจากอ่อนก่อนเที่ยวแรกเที่ยวที่2เริ่มเข้มขึ้นมาเที่ยว3ก็จะเข้มมาอีกแต่มันไม่เหมือนกับฝั่งนู้นเห็นไหม
ค่ะ ใช่
ซึ่งในตัวนี้สามารถคุมโทนได้ดีกว่า
คุมความเข้มกำหนดความเข้มเองได้
เราออกมาเพื่อ ตอบโจทย์ความต้องการลูกค้าที่แบบไม่สิ้นสุดนะครับถ้าชอบแบบตามตัวอย่างว่าโอเคเข้มระดับนี้พอใจฉันพอใจทางเงาอีก3เที่ยวจบ
ครับ
ก็จบ
เลือกตัวนี้นะครับแต่ถ้าอยากไม่เอาเข้มไปตัวนี้ครับทับหน้าแบบมีสีฮะคุณลูกค้าลองพื้นใสก่อน1เที่ยวทับหน้าเที่ยว1เที่ยว2พอใจนะพอใจนะเที่ยว2นะ
ตัว ค่ะ
สีใสเลย
เที่ยว สุดท้ายคือเอาสีใส5500ครับทาทับก็จบงานได้แบบนี้แล้วชอบไม่เข้มเกินไป
ค่ะ
หรือคุณลูกค้าแบบ
แล้ว ค่ะ
นี่นะทาแล้วเหมือนได้อารมณ์สี3เที่ยวนะครับยังเข้มไม่พอ
ค่ะ
ลองพื้นตัวนี้ฮะ1เที่ยว
หนึ่งเที่ยว
แบบมีสี
เอาแบบมีสีตัวนี้เลยทับไป1เที่ยวได้อารมณ์เหมือนทาสี4เที่ยวแล้วอีก2เที่ยวสุดท้ายนะทับหน้าโค้ดด้วยตัวเงา
ค่ะ
สีใส
5500
ก็แสดงว่า
อ่ะฮะ
เรียกว่าตอบโจทย์ความต้องการอ่ะ
ถ้าเกิดว่าเราย้อมไปเนาะเราย้อมไปอ่ะในสีที่ย้อมอ่ะมันจะเหมาะสำหรับไม้ที่มีระดับความเข้มไม่เท่ากัน
ครับ ครับ ครับ
ถูกครับ
ตัวย้อมสีตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ปรับระดับ
ใช่
ให้ไม้มันเข้มขึ้นแล้วไม้ที่ไม่สวยเท่าไหร่เสร็จแล้วเราก็ไปทาสีจริงเข้าไป 2-3 รอบ ทีนี้สีจริงถ้าเกิดว่าเราชอบด้านน่ะเราต้องทาเงาก่อนไหมคะพี่เอ
ต้องทาเงาก่อนครับนี่เลยตาม
เหมือนกันครับเหมือน
หลัก
ขั้นตอนนี้เลย
กันครับเหมือนกับ
การเดียวกัน
หลักการเดียวกัน
ยูรีเทนเลย
หลักการเดียวกันกับยูรีเทนนะคะ
นี่อยู่ในแผ่นนี้เลยนะฮะนี่ขออนุญาตต่อข้างล่างครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราอธิบายเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้พี่เอสรุปอีกรอบนึงนะคะ
นะครับก็คือขออนุญาตเดี๋ยวผมขออนุญาตถือ
ค่ะ
นี่ฮะรองพื้นเนี่ยฮะหนึ่งเที่ยวนะ
ค่ะ
ทับหน้าเงา3เที่ยวด้านนี้เลย
ค่ะ
ถ้าลูกค้าต้องการด้านนะครับทาด้านนะฮะเพียงเที่ยวสุดท้ายเท่านั้นไม่ต้องทาทุกเที่ยวนะ
ค่ะ
เรซินตัวเงานะครับจะทนที่สุดเยี่ยมที่สุดได้ฟิล์มที่หนาที่สุดนะฮะตัวด้านเนี่ยมันมีผงด้านไปกวนระบบฮะถ้าทาตัวด้านทุกเที่ยวเนี่ยความทนสู้ตัวนี้ไม่ได้
ใช่ฟิล์มมันจะไม่หนาสู้เนาะแล้วก็
ใช่ครับใช่ครับระบบเหมือนกับยูรีเทนเหมือนของเคเลย
ระบบ ก็คือหลักการทำงานไม้จะเหมือนกันหมดเนาะ
เดียวกัน ใช่
ครับ
ก็คือเปิดหน้าผิวเอากระดาษทรายลูบๆเสร็จแล้วเราลงรองพื้นถ้าเกิดว่ามีรอยแตกอุดโบด้วย wood filler ใช่ไหมคะเสร็จเรียบร้อยก็ทาด้วยสีจริงถ้าเกิดไม้สวยก็ทาด้วยสีใสถ้า
ใช่ครับถูกต้อง
ใช่
เราพอใจในสีไม้ตัวนั้นถ้าเกิดว่าไม้ไม่สวยไม้ระดับสีไม่เท่ากันเราก็ใช้ตัวย้อมแบบมีสีไฮบริด1รอบถึง
ใช่สีใสไม่เปลี่ยนสีด้วย มีแบบมีสี
ครับ
2รอบแล้วแต่ความชอบแต่ถ้าเกิดว่า
มีสี
สีตัวนี้ตัวย้อมมันเข้มไปทุกวันนี้มันก็จะมีตัวสีใสออกมาใหม่นะคะใช่ใช่ตัวสีใสตัวนี้ออกมาก็คือสามารถไปใช้คู่กับตัวสีย้อมไม้ไม้สัก
นี่มีให้เลือกมากมายฮะ
แล้วก็ตัววูดเทคไฮบริดต่างๆใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเราทาไฮบริดไป1รอบ
ถูกต้อง
แล้วชอบสีตัวนี้เราสามารถเอาตัวสีใส ทาทับได้เสร็จแล้วก็ทาด้านได้ใช่ไหมคะก็คือหลักการก็จะเป็นหลักการเดียวกันเพียง
อืม ใช่ครับ
เดียวกันเลยหลักการเดียวกันเลย
แต่ว่า เราแยกออกมาว่าตัวนี้มันจะแห้งเร็วแล้วก็ใช้ได้ทั้งภายในและภายนอกแล้วก็สามารถทาทับบนทาทับบนสีย้อมไม้ได้แต่ไม่แนะนำให้ทาบนยูรีเทน
สีย้อมไม้เก่าได้ครับ ยูเทนถูกต้องนะครับ
ค่ะพี่เอมีอะไรเสริมไหมคะเผื่อ
โอเคนะครับบางคนนะครับไม่เอาจะบอกเอาแล้วฉันจะลองทาแล้วถ้าเกิดมันกลายเป็นว่าทาแล้วไม่ชอบเราทำไง
ค่ะ
มีวิธีง่ายๆครับคุณผู้ชมหลังจากย้อมสีไม่ว่าจะเป็นรองพื้นหรือทับหน้านะครับคุณผู้ชมอยากดูว่าความเข้ม
ค่ะ ค่ะ
step ต่อไปเป็นยังไงคุณผู้ชมเอาผ้าชุบน้ำหมาดๆมาเช็ดที่หน้าผิวสีครับ
อ่า
ให้มันดูเปียกๆ
ให้มันดูเปียกๆครับความเข้มมันจะขึ้นมาระดับนั้นเมื่อคุณผู้ชมทาทับสีจริง
อืม
ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบคุณผู้ชมก็เลือกเป็นสีใส
เบรกสีใช่เบรกสีด้วยสีใส
นะครับหรือเป็นด้านอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่ามันจะเข้มขึ้นมาอีก
อ่า
step หนึ่งตาม
อันนี้คือเทคนิคนะฮะ
ใช่
นี่เทคนิคไม่จะได้ไม่ต้องเปลืองหรือเสียเวลาในการลองก่อนนะครับบางทีฉันบอกว่าจะไม่จำเป็นต้องมาลองเหรอ
ครับผม หรืออยากเห็นของจริงทำไงก็ซื้อไซส์กระป๋อง
มีไซส์
เรามี
ไปลองได้
จำลองหรือว่าเรามีชาร์
นะฮะ ใช่
ตที่ร้านให้ลูกค้าเลือกดูนะคะ
ครับผมแล้วก็ผมเสริมตัวที่สินค้านิดนึงเรามีไซส์กระป๋องเล็กใช่ไหมกระป๋องเล็กๆเนี่ยเชื่อไหมฮะคุณลูกค้านะครับประตู1บานนะครับมาตรฐานเลย80
ใช่
คูณ 2 เมตรนะฮะใช้สี1กระป๋อง กระป๋องเล็กอะพอดีเด้3เที่ยวนะครับ
พอดี สามเที่ยวจบ
เราคำนวณมาให้เรียบร้อยนะครับเพื่อง่ายต่อการใช้งาน
ทานอกทาในแล้วก็ทาสามด้านสามเที่ยวทั้งคู่ฝั่ง
ใช่ เรียกได้ว่าเราเหมาะกับทำมาเพื่องาน DIY โดยเฉพาะเจ้าของ
ครับ
สำหรับ
บ้านที่วันอาทิตย์เนาะแบบเหมือนแบบไม่ทำอะไร
ใช่สำหรับเจ้าของบ้านทำงานเองโดยที่ว่าบางทีงานซ่อมแค่บานเดียวช่างก็ไม่อยากจะรับ
ใช่ ใช่ทำไมต้องจ้างช่าง
ก็บางทีช่างเขาก็ไม่รับเนาะเราก็ทาเองแค่เปิดกระป๋องมาแล้วก็ทา
ไม่คุ้มเลยช่างไม่คุ้ม ใช่ครับ
ก็รอประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็2 ชั่วโมงทาค่ะทาซ้ำอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะก็
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ แล้วที่สำคัญนะอย่างที่เรา
วันเดียวก็จบ
present กันเมื่อวานเนาะ
ค่ะ
น้องๆผู้หญิงที่ไม่เคยทำงานตรงนี้ก็สามารถทำงานเองได้ง่ายมากตรงนี้ทางง่ายมาก
ใช่ ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวที่ใช้ง่ายมากเนาะก็คือ
ใช่ครับ
ใครที่เคยใช้สีย้อมไม้แล้วก็ใช้ตัวนี้ได้เลย
แต่ชอบตัวนี้นะเพราะมันแห้งไว
และจะชอบมันแห้งเร็วกว่า
มันแห้งไวกว่า
ทาง่าย
แห้งไวแล้วก็
หน้าฝนแบบนี้จะมาแข่งกับเวลานุก
ไม่แพ้กัน
ใช่
New Normal ที่งดพบปะผู้คน
ใช่
เหมาะมากตัวนี้
แล้วก็ไม่มีกลิ่นจะเบาบาง
กินเบา
กลิ่นจะบาง
แห้งเร็ว
มาก
กว่า
แห้งเร็ว
นะครับ
เพราะมันแห้งเร็วครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าเราเป็นคน test เองเนาะเราทาสีไม่เป็นเราทาไปทีเดียวก็สวย
ใช่ใช่เทสเองใช่ครับ
test เองก็เดี๋ยวคลิปนี้เราก็แนะนำผลิตภัณฑ์
ครับ
ในการใช้ Woodtech Hybrid WoodGuard เนาะแล้วก็ก่อนที่เราจะปิด
ใช่ครับ
คลิป YouTube ตัวนี้ EP 3 คุณวบมีอะไรแนะนำไหมคะ
ก็อย่างที่ผมจริงๆผมมาแนะนำเรื่องนี้แหละจะเลือกยังไงเพราะว่าซีรีส์เราเริ่มเยอะขึ้นนะเพื่อตอบโจทย์ความต้องการนี่แหละอย่างที่ผมอธิบายเลยว่าเน้นย้ำฮะตัวรองพื้นแบบมีสีนะครับถ้าชอบรองพื้นแบบมีสีอยู่แล้วชอบโทนสีของมันทาตัวเงาทับทับครับจบนะครับแต่ถ้ารองพื้นมีสีตามตัวอย่างที่เราไปซื้อตามร้านตามห้างร้านที่เราไปซื้อนะแล้วดูว่ามันเข้มไปใช้ตัวทับหน้าแบบมีสีฮะโดยใช้ตัวรองพื้นใสลงไปก่อนนะครับแล้วเราก็คุมสีเองครับคุณลูกค้านะครับชอบมากก็ทาจำนวนเที่ยวมากหน่อยชอบน้อยทาเพียง2เที่ยวเที่ยวสุดท้ายตัวใส่เงาทาทับเป็นเที่ยวสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ